โอเคนะครับ ประวัติเทศนี้เพิ่งเกิดเมื่อ27 วิที่แล้วนะครับประวัติเทศนี้ ฮ่ายกูชอบแลกตอนที่กูไม่อัดคลิปไง และแม่งแลกได้อะ คุ้มไหมครับนี่ดีลนี้ หู และถ้าถามนะครับว่าผมนั้นไปได้ Pyro Master มาได้ไงนะครับ นี่ครับ คนเดิมคนดีนะครับ HULLIHEN 030209นะครับ คนดีคนเดิมนะฮะ คนนี้เลย จนทำให้ผมนั้น โอ้โห มีสิทธิ์ได้ Cosmic The Night มานะครับ มันคุ้มหรือเปล่าวะทุกคน ส่วนตัวคิดว่าน่าจะคุ้มนะครับ คุ้มใช่ไหม คุ้มแหละมั้ง นี่ครับน้อง FC ที่เขานั้นให้ตัวเรามานะฮะ เราลองเทปไปหาเขา นี่เป็นไง น้องเขายังไม่ไหวเลยว่านะครับ ว่าได้มาได้ยังไงนะฮะ ผมว่าน่าจะคุ้มจัดๆนะฮะ ดูจากตัวมาแล้วเนี่ย The Night ครับ น่าจะคุ้ม คุ้มหรือกูขาดทุนวะ คุ้มไหม ขาดทุนแน่เลย ไอเวรเลยที่กูขาดทุนเหรอวะเนี่ย นึกว่ามันจะกำไรซะอีกโอ และไงต่อวะ ขาดทุน และ ขาดทุนไหม อยากรู้แหละขาดทุนไหม ว่าขาดทุนแน่เลย ชิบหายแล้ว เฮ้ยคุ้มไหมเนี่ย ตัวกูไหมนะ มัน โอ้โห ไม่คุ้มเหรอวะ ขาดทุนอีกแล้วกูนี่กูเทศขาดทุนอีกแล้วเหรอวะ คนไม่มีความรู้เทศขาดทุนไอเวนเลย กูเทศขาดทุนอย่างบ่อยอ่ะ โอ้โห และตัวไหนนี่มันแลกอะไรได้มั่งวะเนี่ย ถ้ามันจะขาดทุนสักขนาดนี้แลกอันนี้ได้ไหม เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะขาดทุน เดินไหนนี่นะขาดทุน ว่าไม่น่าใช่ น้องเขาน่าจะลอกกูแน่ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง มันจะขาดทุนได้ยังไงวะฮะ มันต้องกำไรดิ กูเทศทีไรน่าจะกำไรทุกที Titan Computer Woman บวกมันก็ได้นะเว้ย เนี่ยเดินไหนเนี่ยราคาไม่น่าตกหรอก มั้ง เจอบูธว่างครับตอนนี้เราจะลองเคมบูธ ดูสิว่าเดินไหนนี้จะแลกได้อะไร เดินไหนตอนนี้คนครอบครองโคตรเยอะอะ แต่ว่าตัวมันเก่งนะ เก่งไหมไม่รู้ เดินไหนตอนนี้คนครอบครองแม่งคือเยอะจัดอะเดินไหนอะ และในที่สุดผมก็มีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองตัวนี้ครับ ตัว Titan Gem นั่นเองนะฮะ ตัวที่อยากได้มานานและวันนี้เพิ่งจะมีสิทธิ์ที่จะได้มา นี่ครับตัวไททันเจม มี skill กดด้วย แล้วมัน bug อะไรของมันวะเนี่ย skill กดทำอะไรได้ไม่รู้ และในส่วนของตัวนี้ถ้าเกิดคุณอยากรู้นะครับว่าผมนั้นไปได้มันมายังไงคุณต้องติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะฮะ DPS 40,000เลยเหรอวะ เฮ้ย ก็ไม่ได้แย่นะ DPS 40,000เนี่ย วางได้กี่ตัว วางได้4ตัวนะครับ บอกเลยว่าการ trade เนี่ยโคตรคุ้ม ที่จริงมันก็ไม่ได้เชิงการ trade หรอกนะ ถ้าเกิดคุณอยากรู้นะว่าผมไปได้มาได้ยังไง เดี๋ยวเรา ตัดภาพไปตอนที่เรานั้น ไป trade กันต่อเลยนะครับ 18,600 คนและ Evil Secret Agent มีคนครอบครองกี่คนวะ Evil Secret Agent อยู่ไหน To Com Woman ได้ไหม ได้ไหมเว้ย To Com Woman เดินไหนเลยนะ please กูอยากได้ ได้ไหม ได้ไหม หรือกูดกูดโอ้โห นี่มึงดูถูกตัวเดินไหนกูมากเกินไปแล้ว ดูตัวที่มันเอามาแลกดิ โคตร ตอนนี้ใจเริ่มไม่ดีแล้วครับว่าเรานั้นคุ้มหรือเปล่า ชิบหายแล้ว เอ้ย เจอบูธว่าง เคมาก่อนเลย ตั้งเดินไหนแล้วก็ลงบอกว่า คอม วูแมน บวก ซามู ไล2หรือ1ตัวเว้ย เฮ้ยมีคนเสนอเดินไหนมาแล้ว เป็น good offer หรือเปล่า โอ้โห2ในท่านดิว ไม่คุ้มอย่างมาก SAC เราจะขอ1คอมและก็1ไต ได้หรือไหม บวก1คอมวูแมน bro ไม่เอาสิเฮ้ย ฉันจะ trade ไม่คุ้มไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวดูแต่ละตัวที่มันเอามาให้กูดิ โคตรไม่คุ้มอ่ะ เอเวน เราจะลองเทพคนนี้ดูนะครับ NK โอ้โห ไม่เปิด trade อีก อุ้ยเจอ cover เจอ cover เอาเดอะไนท์แรกได้ไหม ได้หรือเปล่าไม่รู้แลกหมด พี่ตกอับครับ พี่ตกอับ ช่วยขอตัวหน่อยได้ไหม ตกอับมากๆ ตอนนี้โคตรตกอับ ขอตัวหน่อย ได้ไหม วันนี้เราจะมาขอทาน FC กันนะครับมาดูซิว่า ตัวแล้ววะเนี่ย เจมไททันคาเมล่า ตัวนี้ที่กูเทรดไม่ได้นี่หว่า มี ตัว อะไรจะ ให้ ฮะ เอาดี เฮ้ย น้องใจดีเกิน เฮ้ย โอ้โห น้องคนนี้ใจดีมากๆ น้องคุณ 1C1E1C233 นะลูกโปรไฟล์ทอมแอนเจอรี่ น้องคนนี้ให้ gem ไททันผมมานะครับ แถมมีลายเซ็น ช่างมันเถอะ โอ้โห น้องคนนี้ จิตใจดีจัดน้องคนนี้ครับ โอ้โห คนนี้เลย ถือว่าเป็นคนดีมากๆครับ คนนี้นี่ 1C1E1C233 นะ เฮ้ย ลายเซ็นนี้รหัสกูจะไม่โดนแบนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย น้องเอาดีๆ นี่น้องให้ตัวกูจริงหรือเปล่าเนี่ยกูว่ากูตาฟาดไปแน่เลย gem ไททันคาเมล่าครับ น้องให้มานะ กูไม่ได้ซื้อนอก แล้ว gem ไททันมันแลกอะไรได้อะ แลกนี่ได้ไหมวะ ดากอนไททันดิวเฮ้ยมีคนเสนอเดือนไหนมา ต้องดูครับ ชึบ ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่เอาน้อง ไม่คุ้ม ผมอยากรู้นะครับว่ามูลค่าของไททัน gem เนี่ยมันจะ วิน้องคนเดิมเทศมาอีกแล้ว น้องมีอะไร น้องมีอะไรหรือเปล่า โซน่าไททัน เฮ้ย น้องให้กูมาอีกแล้ว เฮ้ย กูไม่ได้ซื้อนอก ให้จริงเหรอ ตอนนี้เรามีคู่แข่งของน้องอีกคนหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ น้องคนนี้เลย 1C1E1C233 เฮ้ย เอาดี ให้โซน่าไททัน คนดีจัดน้อง เฮ้ยน้อง ให้โซน่ากูจริงปะเนี่ย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ น้องให้โซน่ากู เฮ้ยให้จริง โอ้โห น้องคนนี้ครับ นี่เลยคนนี้เลย โปรไฟล์ทอมแอนเจอรี่ น้องเป็นคนที่ดีมากๆเลยครับ เราจะลอง add เพื่อนเขาไปดู